สวทช เปิดตัวโครงการมหาวิทยาลัยเด็กประเทศไทย ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ชมนวัตกรรมบ้านอัจฉริยะในงาน ติต้าเอ็กซ์โป 2012 พบคาราวานกองทัพสินค้าขึ้นชื่อเมืองเชียงใหม่ กับงานสีสันเชียงใหม่แบรนด์ ต่อไปนี้พบกับวิจิตราจันเข็มและทีมข่าว HIT TV
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันจากทางทีมข่าว HIT TV ค่ะ วันนี้ค่ะเริ่มต้นกันที่ทางด้านของสสวทค่ะร่วมกับ สวทช และองค์กรความร่วมมือแลกเปลี่ยนทางวิชาการสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี จัดแถลงข่าวเปิดตัวโครงการมหาวิทยาลัยเด็กประเทศไทยค่ะ ณ ห้องโถงชั้น 1 อาคารพระจอมเกล้ากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท และองค์การความร่วมมือแลกเปลี่ยนทางวิชาการแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี แถลงข่าวเปิดตัวโครงการมหาวิทยาลัยเด็กประเทศไทย ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อจุดประกายความคิดให้เด็กและเยาวชน เกิดแรงบันดาลใจ และมีทัศนคติที่ดีในการทดลองวิทยาศาสตร์ที่สนุกและมีความสุข โดยบรรยากาศทดลองเสมือนอยู่ในห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัย โดยได้รับเกียรติจากดร.ทวีศักดิ์ กออนันตกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ อาจารย์ดวงสมรคล่องสารา รองผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และรองศาสตราจารย์ดร.ศักรินทร์ภูมิรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ร่วมพูดคุยเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว โดยดร.ทวีศักดิ์ กออนันตกูล เปิดเผยถึงโครงการมหาวิทยาลัยเด็กว่า โครงการนี้ได้รับแนวคิดมาจากหนึ่งในมหาวิทยาลัยเด็กที่ประสบผลสำเร็จ คือมหาวิทยาลัยบีเลเฟลด์ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี จะตั้งขึ้นในปี 2547 และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับแรงบันดาลใจ มีทัศนคติที่ดีในการทำการทดลองที่สนุก เกิดการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ และนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการพัฒนาทักษะด้านการสังเกต รู้จักตั้งคำถาม และค้นหาคำตอบด้วยตนเองเพิ่มมากขึ้น ต่อจากนั้นค่ะได้มีการนำโครงการไปขยายผลอย่างประเทศต่างๆ อาทิ สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ รวมถึงประเทศไทยอีกด้วย ด้านอาจารย์ดวงสมรคล่องสารากล่าวว่า โครงการนี้ได้มีการสนับสนุน และส่งเสริมการขยายผลการจัดกิจกรรมของโครงการมหาวิทยาลัยในโรงเรียน ที่เป็นศูนย์โครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ของสสวท ทั้งหมด 20 ศูนย์ทั่วประเทศ โดยหวังว่านักเรียนค่ะจะสามารถนำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาช่วยพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต นอกจากนี้รองศาสตราจารย์ ดร.ศักรินทร์ภูมิรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้กล่าวเสริมว่า ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี จะให้การสนับสนุนในเรื่องของบุคลากร สถานที่ รวมถึงวัสดุและอุปกรณ์การทดลองที่หลากหลาย เพื่อถ่ายทอดทักษะและองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่เน้นรูปแบบการเรียนรู้ด้วยความสนุก และทำให้นักเรียนไม่กลัวการเรียนวิทยาศาสตร์อีกต่อไป และนับว่าวิทยาศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สังคม และประเทศชาติ โดยภายในงานแถลงข่าวค่ะยังได้มีการจัดกิจกรรมการทดลองอาทิ การทดลองชุดผลไม้สกุลส้ม การทดลองชุดน้ำนม การทดลองเรื่องกระดาษและน้ำหมึก และกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายกิจกรรมค่ะ สำหรับโครงการมหาวิทยาลัยเด็กประเทศไทย จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ และมีการจัดกิจกรรมสาธิตการทดลองทางวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ในระหว่างวันที่ 29-31 ตุลาคมนี้ ณ บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธร อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโครงการในวันที่ 30 ตุลาคม 2555 ค่ะ ต่อกันที่กระทรวง ICT ค่ะ ร่วมกับไปรษณีย์ไทย จัดงานเสวนาแนวทางการพัฒนาโลจิสติกส์ไทยรองรับ AEC รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์ระดับประเทศ ให้ความรู้เกี่ยวกับทิศทางภาคการขนส่งค่ะ นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือ ICT เป็นประธานในพิธีเปิดการเสวนาในหัวข้อ แนวทางการพัฒนาโลจิสติกส์ไทยรองรับ AEC ร่วมด้วยรองศาสตราจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวปาฐกถาพิเศษ แนะแนวทางการพัฒนาบริการขนส่งและโลจิสติกส์ของประเทศ การเสวนาดังกล่าวค่ะจัดขึ้นโดยกระทรวง ICT ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด หรือปนท.ณ โรงแรม Miracle Grand Convention ทั้งนี้ค่ะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวทางนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม และสามารถวางแนวทางการพัฒนาโลจิสติกส์ไทย เพื่อรองรับต่อการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยกระทรวง ICT ได้มอบหมายให้ปนท.ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัด และเป็นหนึ่งในกลไกของรัฐดำเนินการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการพัฒนาการให้บริการในปัจจุบัน ไปสู่รูปแบบของระบบขนส่งและโลจิสติกส์อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อเป็นหนึ่งในปัจจัยขับเคลื่อนนโยบายการลดต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศ เพื่อสร้างระบบการขนส่งและโลจิสติกส์ที่เข้มแข็ง นอกจากนี้ค่ะยังเปิดโอกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการ และกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน ร่วมกันให้ข้อคิดเห็น และเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดแนวทางการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ที่เหมาะสมต่อไป และเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการยกระดับความสามารถ ด้านระบบการขนส่งโลจิสติกส์ของไทยอีกด้วย ซึ่งการเสวนาในครั้งนี้ค่ะ ปนท.ได้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์จากหน่วยงานต่างๆ ร่วมเสวนามากมาย อาทิ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กลุ่มงานโลจิสติกส์และการขนส่ง สำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมขนส่งสินค้าทางอากาศไทย โดยหัวข้อในการเสวนาประกอบด้วย ภาพรวมโครงสร้างโลจิสติกส์ทั่วประเทศ ผลกระทบของการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อภาคการขนส่งไทย บทบาทของภาครัฐในการสนับสนุนการพัฒนาบริการขนส่งและโลจิสติกส์ของประเทศ รวมไปถึงทิศทางการพัฒนาบริการขนส่งและโลจิสติกส์ของประเทศอีกด้วยค่ะ ส่วนทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ได้แนะนำประชาชนซื้อกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองน้ำท่วม ทั้งนี้ค่ะเพื่อป้องกันผลกระทบที่เกิดจากอุทกภัยในด้านชีวิตและทรัพย์สินค่ะ นายประเวศ องอาจสิทธิกุล เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เผยถึงพื้นที่ประสบอุทกภัยในประเทศไทย รวมทั้งสิ้น 16 จังหวัด 40 อำเภอ ซึ่งส่งผลทำให้มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากถึง 64,016 ครัวเรือน ในจำนวน 163,798 คน ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยข้อมูลนี้ค่ะได้อ้างอิงจากวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทั้งนี้คปภ.จึงขอให้ผู้เอาประกันภัยที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัย ตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยว่ามีความคุ้มครองภัยธรรมชาติน้ำท่วมหรือไม่ ถ้ามีความคุ้มครองภัยน้ำท่วมให้รีบแจ้งความเสียหายแก่บริษัทประกันภัย เพื่อประโยชน์ในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนต่อไป และหากเอกสารการทำประกันภัยเสียหาย หรือสูญหายขณะน้ำท่วม ขอให้ประสานสำนักงานคปภ.จังหวัด เพื่อดำเนินการค้นหาข้อมูลจากฐานข้อมูลกลางของสำนักงานคปภ.ต่อไป โดยกรมธรรม์ประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองน้ำท่วม ได้แก่กรมธรรม์ประกันชีวิต กรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล กรมธรรม์ประกันสุขภาพ กรมธรรม์ประกันความเสี่ยงภัยทรัพย์สิน กรมธรรม์ประกันอัคคีภัยเฉพาะที่ขยายภัยน้ำท่วม และกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภทหนึ่งสำหรับการประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภท 2 หรือประเภท 3 หากได้ซื้อความคุ้มครองภัยน้ำท่วมเพิ่มเติมไว้ ก็จะได้รับความคุ้มครองด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งขณะนี้ค่ะได้สั่งการให้สำนักงานคปภ.ภาคและจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วม ให้ความช่วยเหลือด้านการประกันภัยแก่ผู้ประสบอุทกภัย พร้อมติดตามให้บริษัทประกันภัย เร่งประเมินความเสียหาย และชดใช้ค่าสินไหมทดแทนทันทีหลังน้ำลด นายประเวศ องอาจสิทธิกุลกล่าวเพิ่มเติมว่า ภัยธรรมชาติค่ะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง ซึ่งสามารถบรรเทาได้ด้วยการซื้อประกันภัย ซึ่งสำนักงานคปภ.มีความห่วงใยประชาชนเป็นอย่างยิ่ง จึงแนะนำให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของที่อยู่อาศัย ผู้ประกอบการ รวมถึงภาคอุตสาหกรรม ซื้อกรมธรรม์ประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองภัยธรรมชาติน้ำท่วม ในกรณีที่ภัยธรรมชาติน้ำท่วมทวีความรุนแรงจนถึงขั้นเป็นภัยพิบัติ ตามเงื่อนไขที่กองทุนส่งเสริมการประกันภัยพิบัติกำหนด การทำประกันภัยพิบัติก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ในการบริหารจัดการความเสี่ยง ควบคู่ไปกับการทำประกันภัยธรรมชาติน้ำท่วม เพื่อให้มีความคุ้มครองครบถ้วน โดยเสียเบี้ยประกันไม่มาก อย่างไรก็ตามค่ะก่อนตัดสินใจซื้อกรมธรรม์ประกันภัย ประชาชนและผู้ประกอบการควรศึกษาเงื่อนไขความคุ้มครอง และรายละเอียดของข้อยกเว้นให้เข้าใจเสียก่อน เพื่อให้ได้ความคุ้มครองที่ตรงกับความต้องการมากที่สุด หากมีข้อสงสัยค่ะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันภัย หมายเลข 1186 ค่ะ นวัตกรรมระบบควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือที่เรียกกันว่าบ้านอัจฉริยะ เป็นหนึ่งในผลงานที่ถูกนำมาจัดแสดงในงาน TICTA Expo 2012 ค่ะ ภายในงาน TICTA Expo 2012 ที่จัดขึ้นณโรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ด มีการจัดแสดงนวัตกรรมระบบควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือเรียกว่าบ้านอัจฉริยะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาระบบโดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ให้สามารถทำงานควบคู่ไปกับอุปกรณ์ไฟฟ้า ภายใต้แนวคิด และการออกแบบผลิตภัณฑ์จากสถาปนิก พร้อมให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า ผ่านซอฟต์แวร์บนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าจะถูกควบคุมให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ถูกต้อง และประหยัดพลังงาน นอกเหนือจากระบบควบคุมไฟฟ้า ซึ่งจะเน้นหนักไปทางด้านความสะดวกสบายแล้ว ตัวผลิตภัณฑ์ยังมีส่วนที่เพิ่มระดับความปลอดภัยภายในบ้าน โดยผลิตภัณฑ์สามารถเชื่อมโยงการทำงานร่วมกับระบบกล้องวงจรปิด เพื่อเรียกดูภาพแบบเรียลไทม์และทำงานร่วมกับอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ เพื่อแจ้งเตือนแก่ผู้ใช้งาน เมื่อมีผู้บุกรุกเข้ามาภายในบริเวณบ้านได้อีกด้วย
คือระบบบ้านอัจฉริยะก็คือว่าผู้ใช้งานเนี่ยสามารถ control อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ได้นะครับภายในบ้าน ระบบเนี่ยไม่ใช่จำเป็นต้องใช้ในบ้านอย่างเดียวยังสามารถประยุกต์ใช้ถึงพวกที่เป็นคอนโดมิเนียมหอพัก หรือว่าสามารถไปใช้ตามโรงงานได้ด้วย เพื่อใช้เป็นประหยัดพลังงานนะครับ ตรงการประหยัดพลังงานเนี่ยเป็นการ save cost ของผู้ลงทุนนะครับผมการใช้งานเนี่ยของระบบเนี่ยก็คือว่าเขาสามารถ control ทุกอย่างเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันที่อยู่บน iOS หรือว่าบน Android Tablet ได้ครับผม สามารถใช้งานจากที่ไหนก็ได้บนโลกในการควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้านครับ ก็คือวิธีการทำงานของตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือว่าผู้ใช้งานเนี่ยสามารถกดเลือกนะครับ แต่ละดวงไฟนะครับเพื่อเปิดหรือปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านั้นได้ครับ มีการสามารถในการตั้งเวลาในการทำงานของแต่ละดวงว่า ดวงนี้จะให้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับดังนั้นผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเขาลืมปิดไฟหรือเปล่านะครับ ผู้ใช้งานตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวไฟทุกอย่างเปิดรอเขาเรียบร้อยแล้วนะไฟห้องน้ำนะครับ ไฟห้องกินทานข้าว เขาก็ลงมาอาบน้ำแต่งตัวทานข้าวแล้วขับรถออกไปทำงานได้เลยพอเขาออกจากบ้านปุ๊บตามเวลาเนี่ย9 โมงไฟทุกอย่างภายในบ้านก็จะปิดหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องพะวงว่าเฮ้ยเขาลืมปิดไฟภายในบ้านหรือเปล่า หรือว่าเขายังพะวงอยู่เขายังสามารถ control จากที่ไหนก็ได้นะครับ ออกไปนอกบ้านแล้วเนี่ยเขายังดูว่าไฟในบ้านเนี่ยเปิดอยู่ปิดอยู่ผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่เป็นการตั้งเวลานอกจากนั้นเนี่ยมีฟังก์ชันต่างๆ เช่นว่าฟังก์ชันในการ control อุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านจากการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียวนะครับ เช่นว่ากดปุ่มปุ่มเดียวในการเปิดไฟทั้งบ้าน กดปุ่มปุ่มเดียวในการปิดไฟทั้งบ้าน หรือว่ากดปุ่มปุ่มเดียวในการเปิดไฟห้องทานข้าวครับห้อง entertainment ตรงนี้ผู้ใช้งานสามารถสร้างได้อย่างอิสระครับ ว่าจะสร้างโหมดในชื่อไหน แล้วก็ไฟดวงไหนเปิดหรือปิดนะครับผม มีฟังก์ชันในการใช้งานเกี่ยวกับการรายงานปริมาณผลการใช้งานไฟฟ้าครับ ซึ่งจะเป็นการรายงานว่าไฟแต่ละดวงเนี่ยมีการใช้งานปริมาณการไฟฟ้าไปกี่หน่วยนะครับ ในแต่ละวันครับผมมีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ ระบบ security ต่างๆ เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ โดยที่ระบบนี้จะเป็นการรวมระหว่างระบบ ความสะดวกสบายและระบบ รักษาความปลอดภัยนะครับ ซึ่งจะมีพวกอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุนะครับ หรือว่าระบบกล้องวงจรปิดที่จะ integrate เข้าไปในระบบครับ เมื่อเซ็นเซอร์ทำงานแล้วเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้งานผ่านระบบ SMS นะครับ หรือว่าอีเมล มีการ notification มาที่ อุปกรณ์ที่ผู้ใช้งานใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ผู้ใช้งานนี่สามารถจะ control อุปกรณ์กล้องนะครับ หรือเรียกดูกล้องเนี่ยผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของบ้านครับผมใช่ครับ
ตรงนี้ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงตอนนี้เปิดใช้งานจริงที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ที่เปิดใช้งานจริงก็คือจะเป็นที่หาดใหญ่ครับ ตัวหาดใหญ่เราจะมีบ้านที่ ติดตั้งอยู่ประมาณ 2-3 หลังครับแล้วก็จะมีที่ออฟฟิศนะครับ แล้วก็จะมีโครงการบ้านที่เราจะรอ ลงอยู่ก็คือจะเป็นโครงการหมู่บ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งการทำตลาดของเราเนี่ยจะเน้นการเข้าถึงกลุ่มสถาปนิกเพราะเรามี connection ที่ค่อนข้างแข็งกับ ทีมสถาปนิกนะครับรวมถึงที่ บริษัทรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งเป็น connection ที่เรารู้จักกันโดยอย่างดีอยู่แล้ว ซึ่งเราจะเข้าทางสองทางนี้เป็นหลักนะครับ
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามบรรยากาศการประชุมในเครือเคเบิลทีวีเพื่อรองรับการเปลี่ยนระบบส่งสัญญาณเป็นระบบดิจิทัล อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
เนื้อที่นี้สำหรับโฆษณาของคุณ ลงโฆษณาภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งมือสอง สินค้าหรืองานด้านบริการต่างๆ เพียงครั้งละ10 กว่าบาทเท่านั้น ในช่วงข่าวท้องถิ่นประจำวัน ทั้ง 5 ช่วงต่อวัน สนใจติดต่อ 087 735 8207 เรารอคุณอยู่นะครับ พบกับรายการ Leader Talk รายการที่จะนำบุคคลที่น่าสนใจมาพูดคุยในประเด็นที่น่าติดตาม ด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินรายการโดยบรรณกรบุตรสิงห์ พบกันหลังข่าวท้องถิ่นประจำวันในวันจันทร์และวันอังคาร อย่าลืมติดตามชมนะครับ
Leader Talk.
เบื่อไหมกับปัญหา
เที่ยงแล้วกินไรดี
วันนี้จะไปไหนอ่ะ
ร้านไหนอร่อย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณชมรายการฮิตพากิน รายการที่จะพาคุณไปตะลอนทัวร์ชิมกินอาหารอร่อย กับพิธีกรอารมณ์ดี ร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ไม่ว่าจะอยู่ในซอกซอยไหน เราจะสรรหามาเสิร์ฟถึงบ้านท่าน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง 8 Hit Channel HIT TV โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
HIT TV เคเบิลทีวีของคนกรุงเทพ คมชัดด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง พร้อมให้บริการด้วยโปรโมชั่นพิเศษ สมัครสมาชิกราย 1 เดือน 360 บาท ราย 3 เดือน 1,000 บาท ราย 6 เดือน 1,900 บาท และสมัครสมาชิกรายปีเพียง 3,800 บาท พร้อมดูฟรีเพิ่มอีก 1 เดือน ทุกโปรโมชั่นติดตั้งฟรี 2 จุดแรก ไม่มีค่าประกันอุปกรณ์ ไม่ต้องทำสัญญาผูกมัดใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 530 5455 เนื้อที่นี้สำหรับโฆษณาของคุณ ลงโฆษณาภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งมือสอง สินค้าหรืองานด้านบริการต่างๆ เพียงครั้งละ10 กว่าบาทเท่านั้น ในช่วงข่าวท้องถิ่นประจำวัน ทั้ง 5 ช่วงต่อวัน สนใจติดต่อ 087 735 8207 เรารอคุณอยู่นะครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันในช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงนี้ค่ะเราจะเริ่มต้นกันที่พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ได้นำสินค้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นของจังหวัด มาจัดแสดงณศูนย์การค้าใจกลางกรุงเทพมหานคร เพื่อเสริมสร้างช่องทางการตลาดให้แก่ผลิตภัณฑ์ค่ะ นายบุญนรินทร์สุวรรณภูลรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนางสาวปานจิตพิศวง พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันเปิดงานสีสันเชียงใหม่แบรนด์ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเจเจมอ กรุงเทพมหานคร ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการบริหาร และอนุกรรมการบริหารตราสัญลักษณ์เมืองเชียงใหม่ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมโยงทางการค้า เสริมสร้างช่องทางการตลาดให้ผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดให้เป็นที่รู้จัก สามารถสร้างช่องทางในการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ยังส่งผลให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจของจังหวัด โดยภายในงานนอกจากจะเปิดให้ลูกค้าทั่วไปได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยผลิตภัณฑ์แล้ว ยังเปิดโอกาสให้ผู้ค้า หรือตัวแทนจำหน่ายได้เจรจาการค้ากับผู้ผลิตโดยตรงอีกด้วย ทั้งนี้มีร้านค้าผลิตภัณฑ์และบริการที่เข้าร่วมงาน ทั้งอาหารสำเร็จรูปและสินค้าคุณภาพ สินค้าเกษตรท่องเที่ยวและบริการ รวมทั้งสิ้น 80 คูหา อาทิ น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ไส้อั่ว ข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยว เครื่องเคลือบศิลาดลล้านนา ซึ่งเป็นเครื่องปั้นดินเผาทำจากหินสีมรกต งานปั้นขี้เลื่อย ร่มบ่อสร้าง ผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ และเครื่องเขินเป็นต้น สำหรับผู้ที่สนใจค่ะ สามารถเลือกซื้อสินค้าภายในงานได้ตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2555 ค่ะ บริษัทในเครือเคเบิลทีวีกรุงเทพมหานครค่ะได้ประชุมหารือแนวทางกลยุทธ์การตลาด เพื่อรองรับการเปลี่ยนระบบสัญญาณเคเบิลทีวีเป็นระบบดิจิตอลค่ะ ที่ห้องประชุมบริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัด คุณสุภานีอินแก้ว ผู้จัดการทั่วไป 1 พร้อมด้วยคุณพัชราอยู่บุรี ผู้จัดการทั่วไป 2 บริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัด ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด บริษัทนิวไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัด ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทนวมินทร์เคเบิลทีวีเน็ตเวิร์กจำกัด ร่วมประชุมหารือการวางกลยุทธ์ทางการตลาด และการปรับเปลี่ยนระบบรับส่งสัญญาณเคเบิลทีวีจากระบบอนาล็อกเป็นระบบดิจิตอลโดยจะมีการปรับปรุงห้องส่งใหม่สำหรับรองรับสัญญาณเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคมนี้ คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมปล่อยสัญญาณในระบบดิจิตอลประมาณเดือนมกราคม 2556 จำนวน 120 ช่องรายการ โดยจะมีการเปลี่ยนผังช่องรายการใหม่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนช่องรายการจาก True Vision จำนวน 5 ช่องรายการ ได้แก่ KBS World ช่องรายการบันเทิงจากประเทศเกาหลี ช่องสยามกีฬาสำหรับคนรักกีฬาจากคอลัมนิสต์ของสยามกีฬา ช่องฟุตบอลสยาม สถานีฟุตบอลไทย 24 ชั่วโมง ช่อง EPL ถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และช่อง True Film Asia นำเสนอผลงานภาพยนตร์และรายการบันเทิงเอเชีย รวมทั้งการสนับสนุนช่องรายการจาก GMM Grammy ส่งรายการถ่ายทอดสดฟุตบอล 6 ลีกดังระดับโลกจากประเทศเยอรมัน ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น อังกฤษ อาร์เจนตินา และประเทศบราซิลค่ะ สำหรับใครค่ะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการพกพาคีย์บอร์ดขนาดใหญ่ไปทำงานตามสถานที่ต่างๆ วันนี้ค่ะเรามีเทคโนโลยีเกี่ยวกับคีย์บอร์ดที่จะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ ด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าพวงกุญแจคีย์บอร์ดแสง นอกจากนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบทานป๊อปคอร์นเป็นชีวิตจิตใจ ต้องติดตามกับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ค่ะที่สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้รับประทานมากยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องใช้มือหยิบค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ในช่วงของ Hit Update ค่ะ
ช่วงหลังเห็นหลายคนสามารถพิมพ์บนคีย์บอร์ดเสมือนบนหน้าจอสัมผัสอย่าง iPad หรือแท็บเล็ตต่างๆ ได้แบบคีย์บอร์ดจริงมากขึ้น ไม่นับรวมนิ้วจิ้มบนหน้าจอสมาร์ทโฟนที่พิมพ์ได้เร็วไม่แพ้กัน โดยเหตุนี้ gadget อย่างคีย์บอร์ดเสมือนที่ใช้แสงเลเซอร์ยิงลงบนพื้นผิวแล้วพิมพ์ได้ จึงกลับมาอีกครั้งด้วยขนาดที่สะดวกพกกว่าเดิม โดยมันมีขนาดเท่าๆกับพวงกุญแจเท่านั้นเองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการนำเสนอ gadget ประเภทเลเซอร์ Virtual Keyboard ออกมาวางตลาดกันพอสมควร โดยเป้าหมายคือความพยายามทำให้มันเล็กลง และตอบสนองการพิมพ์ได้ดียิ่งขึ้น ในขณะที่ราคาถูกลงเรื่อยๆ จำได้ว่ารุ่นแรกๆนั้นที่เคยซื้อมาทดลองใช้ราคาหลักหมื่นเลยทีเดียวครับ ขนาดก็ไม่สะดวกที่จะพกพาสักเท่าไหร่นัก แต่ล่าสุดพวกมันกลับมาด้วยขนาดที่เล็กเท่ากับพวงกุญแจ แถมยังเบาทั้งน้ำหนักและราคาอีกด้วยสำหรับพวงกุญแจคีย์บอร์ดแสงเลเซอร์ที่นำมาฝากกันในวันนี้ จะสามารถเปลี่ยนพื้นผิวเรียบให้กลายเป็นคีย์บอร์ดแสงสำหรับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของคุณได้ โดยมันจะจับคู่กับอุปกรณ์ mobile ผ่านการเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ ดังนั้นคุณจึงสามารถใช้งานกับ gadget ใดๆ ที่สนับสนุนมาตรฐานไร้สายนี้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ พวงกุญแจคีย์บอร์ดแสงเลเซอร์สามารถชาร์จแบตเตอรี่ Li-ion ที่อยู่ภายในผ่านทางพอร์ต USB อย่างไรก็ตามจากข้อมูลเบื้องต้นไม่ได้ระบุว่า พวกมันจะสามารถใช้คู่กับ iPad หรือ iPhone ที่เป็นตลาดใหญ่ได้หรือไม่ แต่จากในรูปดูเหมือนจะแสดงการใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตขนาดหน้าจอ 5-7 นิ้วได้ และสำหรับพวงกุญแจคีย์บอร์ดแสงเลเซอร์จะเปิดให้สั่งจองบนเว็บไซต์ Bookstone ด้วยสนนราคา 99.99 เหรียญหรือประมาณ 3,000 บาทครับ โดยจะเริ่มส่งสินค้าให้กับผู้สั่งจองได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ คุณเคยรู้สึกลำบากกับการที่จะต้องหยิบป๊อปคอร์นหรือข้าวโพดคั่วใส่ปากตัวเองกันบ้างหรือเปล่าครับ แบบว่ากลัวมือจะเลอะเทอะหรือไม่ก็ขี้เกียจหยิบอะไรประมาณนั้น นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณที่ต้องการความสะดวกสบายกับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ที่น่าทึ่งชิ้นนี้กับ Popinator gadget ที่เอาใจผู้ที่ชื่นชอบการทานป๊อปคอร์นหรือข้าวโพดคั่วเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะใครที่ชอบโยนใส่ปากเวลารับประทาน ซึ่งเจ้าเครื่องยิงข้าวโพดคั่วจะมีความฉลาดมากพอที่จะเล็งหาตำแหน่งของปากคุณ เพื่อยิงข้าวโพดคั่ว1เมล็ดออกไปยังเป้าหมายได้ไกลสุดถึง 15 ฟุต หรือประมาณ 4.5 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งการอ้างอิงข้อมูลจากวิศวกรไฟฟ้าในคลิปวิดีโอกล่าวว่า Popinator นั้นใช้ไมโครโฟนแบบ binaural ชนิดเดียวกับที่ใช้ติดตั้งในหูหุ่นยนต์ทำให้มันสามารถตรวจจับเสียงพูดคำว่าป๊อปและค้นหาตำแหน่งที่มาของเสียงเพื่อปรับปืนยิงป๊อปคอร์นที่เหมาะสมแล้วยิงข้าวโพดคั่วออกไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโอ้อะไรจะปานนั้นนะครับ
คุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสาร สามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025305455 และสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์และทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ วันนี้ค่ะหมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วดิฉันพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ หากคุณคิดว่าคุณเจ๋งพอและมั่นใจในความสามารถ ร่วมทดสอบฝีมือกับเราได้ในตำแหน่ง ช่างเทคนิค ผู้สื่อข่าว กราฟิกดีไซน์ เจ้าหน้าที่การตลาด พนักงานขาย ถ้าพร้อมพิสูจน์ตัวเองแล้ว ติดต่อมาที่ 02 530 5455 087 769 7624 หรือทางอีเมลนี้ HIT TV โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
HIT TV เคเบิลทีวีของคนกรุงเทพ คมชัดด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง พร้อมให้บริการด้วยโปรโมชั่นพิเศษ สมัครสมาชิกราย 1 เดือน 360 บาท ราย 3 เดือน 1,000 บาท ราย 6 เดือน 1,900 บาท และสมัครสมาชิกรายปีเพียง 3,800 บาท พร้อมดูฟรีเพิ่มอีก 1 เดือน ทุกโปรโมชั่นติดตั้งฟรี 2 จุดแรก ไม่มีค่าประกันอุปกรณ์ ไม่ต้องทำสัญญาผูกมัดใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 530 5455
Another round. Please fill up my cup. Don't mess around. We just wanna see you shaking up. Now you home with me.